โอเคครับ <chuckles> โอเคครับ ประมาณนี้ได้อยู่
ได้
เดี๋ยวผมทักหาครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม
เกือบไปแล้ว ครับผม
ให้คนยืมไปแล้วมาบ่บ่ค่อยครบจักเที่ยขาหาลางเที่ยก็สิเปลี่ยน อันนี้ก็บักจึกเปลี่ยนเอาเด้อนี่
อ้าวเหรอครับ อ้าวเหรอ
อันนี้บักจึกเปลี่ยนเอามาให้
<chuckles> อ่า
เอาได้บ่
พอดีครับ โอ้ย รอด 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 เกือบไม่ได้ขี่ครับไปเอาสารคาม มันเล่นสองทุ่มไงผมมาไม่ทันแน่เลย อ้าวใช่เหรอ ขาหนึ่งเลย
อยู่นะ
เอาใช่เหรอ
ไม่ครบอยู่นะ
เออ ผมก็เห็นอยู่เหมือนกัน เห็นปะ
เพลงโปรดแล้วเพลงนี้
อ๋อ นี่นี่นี่
เป็นเพลงอีสาน
<laughs>
เพลงโปรดเลยวะ
ไอ้ได้รับงานนอกป่ะครับหรือเล่นร้านอย่างเดียว
ในร้านอย่างเดียวงานนอกว่าใครมี
ปีปีใหม่รับป่ะ
ปีใหม่เต็มแล้ว
อ๋อเรียบร้อยดี <laughs> โอเค
มันเป็นขาตรงผู้ใดรับ
เอ่อของเลย
ให้มันให้มันอยู่ตรงนี้เพราะว่าปรับให้มันแหงนนิดนึง
ครับ
<laughs>
<laughs> เท่านี้ครับ เช่าพี่เขาอยู่ขอนแก่นพอดี กลับกลับไปกับพี่ค่าซ้ำเก่าเสียน้ำมันคือเก่า แม่สวัสดีครับ ครับ
พี่เช่าอะไรมาบ้าง
ทุกทั้งทุกขาเลย ก็ลืมเอามาทั้งเอา ลืม
มันเป็นกล่องเดียว
ใช่
ไอ้บอกบอก
เอ้า ไหนวะ เดี๋ยวหายนะเฮ้ย
เจอไหมล่ะ
ยังไม่เจอครับ โอ้ย เดี๋ยว ถามเวทีข้างๆดีกว่า